มาอัปเดตสถานการณ์โควิด สิบเก้า หน่อยท่านผู้ชมนะสายพันธุ์โอมิครอนนะหลายท่านอาจจะกังวลณขณะนี้นะว่าเป็นอย่างไรคุณอนุทินชาญวีรกูลเขาบอกอย่างนี้ว่าณขณะนี้ในประเทศไทยพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอนสะสมแล้วเนี่ยนะณขณะนี้นะฮะสองร้อยกับห้ารายจากเดิมหนึ่งร้อยสี่แต่ณขณะนี้สองร้อยห้ารายเขายังพูดถึงกรณีของสองสามีภรรยาเนี่ยที่อยู่จังหวัดกาฬสินธุ์ที่เดินทางมาจากยุโรปก็ผ่านขั้นตอนการตรวจแบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ ผ่านผลเป็นลบก็กลับบ้านจังหวัดกาฬสินธุ์ต่อจากนั้นก็เดินทางไปหาญาติเดินทางไปหาผู้ใหญ่นะจังหวัดอุดรธานีเขาบอกอย่างนั้นแล้วก็ไม่ได้ตรวจซ้ำแต่อย่างใดไม่ได้ตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ซ้ำไม่ได้ตรวจ เอ ที เค ซ้ำ สุดท้ายเนี่ยเขาบอกไปแพร่เชื้อยี่สิบสองรายท่านผู้ชมนะฮะก็มีครอบครัวพนักงานร้านอาหารลูกค้าในร้านอาหารทั้งหมดเนี่ยท่านผู้ชมตรวจสอบแล้วเป็นสายพันธุ์โอมิครอนณขณะนี้นะฮะและยังมีผู้สัมผัสเสี่ยงสูงร่วมร้อยรายเขาบอกอย่างนั้นนะฮะผมเอาข่าวนี้มาเล่าเนี่ยสั้นๆไม่ได้มีเจตนาจะให้ผู้ชมหวั่นวิตกหรือตกใจกลัวแต่อย่างใดแต่ให้รู้เท่าทันสถานการณ์ว่าณขณะนี้มันไปถึงไหนอะไรยังไงเพราะฉะนั้นเอามาฝากครับข่าวนี้ท่านผู้ชมจะไปไหนก็ต้องระวังตัวนะดูแลตัวเองเป็นอย่างดีสวมแมสสองชั้นล้างมือบ่อยๆแล้วก็เว้นระยะห่างทางสังคมถ้าเป็นไปได้ก็อย่างที่พูดละครับว่าอยู่อากาศที่มันค่อนข้างโฟลว์และการปลอดโปร่งถ่ายเทได้สะดวกถ้าจะอยู่ในห้องแอร์ก็อยู่แป๊บๆหลีกเลี่ยงหน่อยก็ดีนะจะดีมากๆต้องดูแลตัวเองนะครับช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยก็เป็นการมอบความสุขให้แก่กันและกันส่งความสุขให้กันและกันเพราะฉะนั้นก็ต้องพาครอบครัวไปหาความสุขกันบ้างแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่าสนุกจนลืมการ์ดตกนะฮะเพราะว่ารัฐบาลไม่เคยผิดพวกเราว่าผิดครับ <laughs> ที่ทำให้ติดเชื้อขอบพระคุณมากๆครับสวัสดีครับ